โอเคครับ เรื่องราวต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องราวของแผนรายได้นะครับ ทีนี้ครับเรามาดูกันว่าการทำธุรกิจ selection ครับ เราจะสามารถสร้างรายได้ยังไงได้บ้างนะครับ มีกี่ช่องทาง และที่สำคัญครับ เราสามารถสะสมเหรียญถือครองเหรียญ JAYA Coin เพิ่มขึ้นได้จากช่องทางใดบ้าง โอเคนะครับ วันนี้การเริ่มต้นธุรกิจกับ selection ครับง่ายมากๆนะครับ ต้องบอกว่าง่ายมากๆ เพียงแค่เราลงทะเบียนครับ รับลิงก์ฟรีมาใช่ไหมครับ ลงทะเบียนนะครับ ตำแหน่งแรกชื่อว่าตำแหน่ง Common นะครับ อ่า นะครับ ตำแหน่ง Common จะเป็นตำแหน่งที่ลงทะเบียนฟรีครับทุกคน นะครับ แต่สิ่งสำคัญเลยคือนอกจากการลงทะเบียนเข้ามาฟรีๆแล้วครับ เรายังสามารถนะครับ รับเหรียญ JAYA Coin ทั้งหมด สิบ จาย่า นะครับ ง่ายๆเลยครับ ตีง่ายๆ ถ้าเหรียญเราขึ้นกระดานเทรดในเดือนเมษายนนี้นะครับ ลองตีมูลค่าต่ำๆ เอาสัก หนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์ก็พอนะครับ หรือประมาณ สามสิบสาม บาท ก็ลองเอา สิบ เหรียญนะครับ ไปคูณกับ สามสิบสาม บาทดู นั่นคือมูลค่าสินทรัพย์ดิจิทัลที่เราถือครองอยู่นะครับ และมากไปกว่านั้นครับ ทุกคนที่ลงทะเบียนเข้ามาฟรีครับ ยังสามารถขายสินค้านะครับ หรือว่าขายปลีก นะครับ รับกำไรฟินๆไปเลยครับ โดยไม่ต้องสต็อกสินค้าแม้แต่ชิ้นเดียว ฟังไม่ผิดครับ ไม่ต้องสต็อกสินค้าแม้แต่ชิ้นเดียวครับ บริษัททำการสต็อกสินค้าไว้นะครับ เรามี warehouse ในการสต็อกสินค้าทุกๆรายการของเรา และที่สำคัญครับ นักธุรกิจหรือสมาชิกไม่ต้องเสียเวลามานั่งแพ็คของส่งของกันเอง ดีไหมครับอ่าและมากไปกว่านั้นครับ ถ้าใครนะครับอยากเริ่มต้นสร้างรายได้กับธุรกิจ Selection ครับ ตำแหน่งต่อไปครับ ชื่อว่า Master นะครับ ชื่อว่า Master ครับ ซึ่งตำแหน่ง Master ครับ จะมีการลงทุนในการเปิดแพ็กเกจเริ่มต้นธุรกิจนะครับ ธุรกิจของเรานะครับ ต้องบอกว่าด้วย background ของเราคือตระกูลปราสาททองโอสถ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเป็นมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยอยู่แล้วนะครับ ซึ่งแพลตฟอร์มของเราครับ สร้างมาเพื่อเปิดโอกาสให้คนทุกคนนะครับ ไม่ได้จำกัดแค่คนใดคนหนึ่งหรือบางกลุ่มเท่านั้น เปิดโอกาสให้ทุกคนครับ เข้ามาสร้างช่องทางในการสร้างรายได้นะครับ และสะสมเหรียญกัน แพ็กเกจ Master ลงทุนนะครับ เพียงแค่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทครับทุกคน หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทจะได้อะไรบ้างนะครับ เราจะได้รับสินค้าไปเลยครับ หนึ่งเซต ซึ่งสินค้า หนึ่ง เซตครับ จะมีให้เราเนี่ยได้เลือกครับว่าเราอยากใช้สินค้าประเภทไหนกลุ่มไหน เรามีทั้งอาหารเสริมและสกินแคร์ และอีกต่อไปในอนาคตครับ จะมีสินค้าหลากหลายรายการเข้ามาเพิ่มเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นรายการเลยครับ เพราะฉะนั้นสินค้าที่เราจะได้ หนึ่ง เซตนะครับ จะมีทั้งหมด สี่ รายการด้วยกัน ถ้าเอาตรงๆนะครับ เฉพาะสินค้า สี่ รายการนี้ครับ ขายปลีกนะ เกิน หนึ่งพั พันหกร้อยเก้าสิบ แน่นอน และที่สำคัญครับเป็นสินค้าที่มีคุณภาพสูงมากๆ เรามีทีมแพทย์ทีมเภสัชนะครับและนักวิจัยเป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นสินค้าแต่ละรายการที่ผลิตออกมาครับย่อมเป็นสินค้าที่ต้องมีมาตรฐานสูงและใช้แล้วเห็นผลเท่านั้น โอเคไหมครับ และมากไปกว่านั้นครับ ทุกคนที่ลงแพ็กเกจสมัครมาเป็น Master นะครับ จะได้ถือครองเหรียญนะครับอีก สองร้อยห้าสิบ JAYA Coin นะครับ เมื่อกี้นะครับคินเองได้แชร์ข้อมูลให้ทุกคนได้ฟังครับว่าถ้าเราตีมูลค่าต่ำๆนะครับ ลองเอาไปคูณแค่ สามสิบสาม บาทดูนะครับ เช่นกันครับ สองร้อยห้าสิบ เหรียญที่ทุกคนได้มาครับ คือได้มาฟรี เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเหรียญเราขึ้นกระดานครับ เราจะขายเก็งกำไรเมื่อเหรียญมีมูลค่าสูงเท่าไหร่ก็ได้ แล้วแต่เรานะครับ และตำแหน่งต่อไปครับ ชื่อว่าตำแหน่ง Supreme นะครับ ตำแหน่ง Supreme ครับ ต้องบอกว่าตำแหน่งนี้นะครับเราไม่ต้องใช้เงินในการลงทุนขึ้นตำแหน่งนะครับ ตำแหน่ง Supreme เป็นต้นไปนะครับ เราอาศัยแค่การเรียนรู้ครับ และความสามารถบวกกับเข้ามาใช้ระบบของทีมนะครับ ซึ่งกลุ่มเราชื่อว่า The Booster นะครับ มีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ มีสื่อช่องทางการเทรนออนไลน์ให้ทุกคนทั้งหมด แล้วการจะเป็น Supreme เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เพียงแค่วันนี้ครับ เราแนะนำนะครับ ครบ สิบ คนนะครับ เราแนะนำเพื่อนๆครับ ส่งลิงก์บอกต่อนะครับ แพลตฟอร์มของเราให้กับเพื่อนๆ ถ้ามีเพื่อนๆมาสมัครนะครับ หรือว่าเปิดแพ็กเกจ Master นะครับ เราก็จะกลายเป็นตำแหน่ง Supreme ทันที โดยการแนะนำแค่ สิบ คนเท่านั้น ง่ายไหมครับ ต้องบอกว่าง่ายมากๆนะครับ ตอนนี้ในทีมเราเนี่ยเข้ามาเพียงแค่แบบ แปด ชั่วโมง ห้า ชั่วโมงนะครับ ก็แนะนำคนแบบมากกว่า สิบ คนกันแล้วนะครับ ต้องบอกว่า Supreme เป็นกันง่ายมากๆ และตำแหน่งสูงสุดครับ ชื่อว่าตำแหน่ง Elite นะครับ ตำแหน่ง Elite จะเป็นตำแหน่งสูงสุดของธุรกิจ Selection นะครับ และเงื่อนไขการเป็น Elite นะครับ ต้องบอกว่าเป็นไปได้แล้วไม่ได้ยากเลยนะครับ การเป็น Elite นะครับ ต้องบอกว่าเราเพียงแค่ปั้นผู้นำครับ ปั้นผู้นำหรือว่าช่วยเพื่อนที่เราเชิญมาครับ หรือสนับสนุนเขาเนี่ยประสบความสำเร็จเหมือนกับเรานะครับ ปั้นผู้นำสิบคนนะครับ ให้เขาเป็นตำแหน่งที่ชื่อว่า Supreme นะครับ ง่ายมากนะครับ เราแค่ปั้นผู้นำให้เขาเป็นตำแหน่ง Supreme สิบคน และตำแหน่ง Master อีก ห้าร้อย คนใต้องค์กรนะครับ Master นะครับ อ่า Supreme Master ห้าร้อย คนใต้องค์กร โดยไม่สนใจเลยครับว่า Master ที่เราแนะนำมาหรือจะเกิดจาก Master ที่คนในองค์กรเราแนะนำมาครบ ห้าร้อย เมื่อไหร่ เป็นตำแหน่ง Elite ทันที แฟร์ไหมครับ แฟร์ไหมนะครับ ใช้พลังทวีคูณขององค์กรเรานะครับ ในการเป็นตำแหน่งที่ชื่อว่า Elite นะครับ ทีนี้มาดูครับ รายได้ของ Selection ข้อที่หนึ่งนะครับ คืออะไร รายได้ข้อที่หนึ่งครับ ชื่อว่าโบนัส cashback นะครับ โบนัส cashback นะครับ เกิดจากการซื้อกินซื้อใช้ผลิตภัณฑ์ของธุรกิจเราเอง แค่เราซื้อเองเราก็ได้เงินคืนแล้วครับ หรือเราจะไปขายสินค้าก็ได้ครับ เราจะได้เงินคืนหรือกำไรนะครับ ที่เป็น cashback กลับมาทุกๆชิ้นที่เราขายออกไปหรือทุกๆชิ้นที่เราซื้อ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ สินค้ารูทีนของเราแล้วกันนะครับ สินค้ารูทีนของเราเป็นอาหารเสริมบำรุงดวงตานะครับ ราคาขายปลีกอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคาขายปลีกอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ซึ่งแต่ละตำแหน่งนะครับจะได้ cashback ไม่เท่ากัน แต่ละตำแหน่งจะได้ cashback ไม่เท่ากัน ยกตัวอย่างเช่น สมมุตินะครับ ถ้าเราเป็นตำแหน่ง Common เราจะได้กล่องละ สองร้อย บาทนะครับ ถ้าเราเป็นตำแหน่ง Common เราจะได้กำไรกล่องละ สองร้อย บาท และถ้าเราเป็นตำแหน่ง Master ครับ เราจะได้กล่องละ สองร้อยสามสิบ บาท ถ้าเราเป็น Supreme เราจะได้กล่องละ สองร้อยห้าสิบ บาท และถ้าเราเป็นตำแหน่งสูงสุดครับ เราจะได้กำไรกล่องละ สามร้อย บาท ซึ่งสินค้าแต่ละรายการครับ เราจะได้กำไรจาก cashback ไม่เท่ากัน โอเคไหมครับ สิ่งที่เราจะได้เลยคือเราไม่ต้องสต็อกสินค้าครับ เราไม่ต้องมานั่งแพ็คส่งเอง ขายวันหนึ่งถ้าเราเป็น Elite ขายวันหนึ่งสิบกล่องเราก็ได้เท่าไหร่แล้วครับ สามพัน บาท จริงไหมครับทุกคน นะ รับกำไรกันไปฟรีๆเลยนะครับ และรายได้ข้อที่สองครับ รายได้ข้อที่สองนะครับ เรียกว่าส่วนต่างนะครับ ส่วนต่างทางการตลาดนะครับ ทุกคนสังเกตไหมครับว่าแต่ละตำแหน่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Common Master Supreme Elite จะได้ Cashback ไม่เท่ากันนะครับ นั่นหมายความว่าอะไรครับ มันจะมีแกลบส่วนต่างของกำไรแต่ละตำแหน่งอยู่ เพราะฉะนั้นครับ ถ้าวันนี้เราเป็นตำแหน่ง Elite นะครับ แล้วเรานะครับไปแนะนำ Common นะครับ ส่วนต่างนะครับ ตรงนี้มันจะเกิดขึ้นเท่าไหร่ครับ สินค้าจะเกิดขึ้นกล่องละ หนึ่งร้อย บาท ถ้าวันนี้เราเป็นตำแหน่งที่ชื่อว่า Elite นะครับ แล้วเราไปแนะนำตำแหน่งที่ชื่อว่า Common เข้ามานะครับ เขามาลงทะเบียนฟรี เขาแค่อยากขายสินค้ากับเรานะครับ สมมุติว่า Common เนี่ยขายสินค้านะครับ คนละหนึ่งกล่อง แล้วเรามี Common ร้อยคน ร้อยคนขายสินค้ารูทีนคนละหนึ่งกล่อง เราจะได้ส่วนต่างทางการตลาดตรงนี้มูลค่ากี่บาทครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เข้าบัญชีเราฟินฟิน แล้วถ้าร้อยคนครับ ขายคนละสิบกล่อง ถ้าร้อยคนขายคนละสิบกล่อง เราจะได้ส่วนต่างทางการตลาดเท่าไหร่ครับ หนึ่งแสน บาท เยอะไหมครับทุกคน เนี่ยเกิดจากตรงนี้แหละครับ เราแนะนำส่งลิงก์แล้วมีคนมาลงทะเบียนฟรีอยากขายสินค้านะครับ แค่อยากขายสินค้า เราไม่ได้ขายเอง แต่เราได้ส่วนต่างทางการตลาดตรงนี้ด้วยนะครับ ข้อต่อไปครับ ข้อสาม ข้อสามนะครับ คือโบนัสแนะนำครับ แพ็กเกจ โบนัสแนะนำแพ็กเกจ ทุกคนจำได้ไหมครับว่าแพ็กเกจการสมัครของ Selection ลงทุนเท่าไหร่ครับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ เท่านั้นนะครับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ธุรกิจของเรานะครับเป็นแพลตฟอร์มนะครับยุคใหม่นะครับ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์ม e-commerce ที่มีเหรียญ Crytocurrency เข้ามายกระดับแพลตฟอร์มของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนทำธุรกิจกับเราครับ มันง่ายมากนะครับ ประตูในการต้อนรับผู้คนเข้ามาสู่ธุรกิจของเราครับ เริ่มก็ง่ายนะครับทำก็ง่าย รับรายได้ก็ง่าย ที่สำคัญครับ เราไม่ใช่ธุรกิจเครือข่ายขายตรงหรือซิงเกิลขายออนไลน์ ไม่มีการบังคับรักษายอด ไม่มีการสต็อกสินค้า ไม่มีการหนี rate ตัวแทนนะครับ เพราะฉะนั้นการลงทุนครับ ทุกคนลงทุนเริ่มต้นเหมือนกันหมด นั่นก็คือ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ และถ้าวันนี้ครับทุกคนลงทุนเข้ามาแล้ว ทุกคนจะเป็นตำแหน่งที่ชื่อว่า Master นะครับจำได้ใช่ไหมครับ ลงทุน หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ได้สินค้าได้เหรียญ JAYA Coin เราจะเป็นตำแหน่งที่ชื่อว่า Master แล้ววันนี้ครับพอเราเข้ามาเป็น Master เราเองก็อยากเริ่มชวนใครบางคนเอาโอกาสไปให้กับคนที่เรารัก หรืออยากเอาโอกาสไปช่วยเหลือผู้คนนะครับอีกมากมาย ทุกคนที่เกิดจากการแนะนำของเราครับ เราจะเรียกว่าชั้นที่หนึ่งนะครับ ชั้นที่หนึ่งนะครับ หรือถ้าเราเคยทำธุรกิจอื่นมาเนี่ย เราจะเรียกกันว่า Gen หนึ่งอ่าให้เข้าใจง่ายๆนะ เรียกชั้นที่หนึ่ง ทุกคนที่เกิดจากการแนะนำของเรานะครับ รับลิงก์ของเราไปลงทะเบียน เราจะเรียกว่าชั้นที่หนึ่ง เมื่อเกิดการแนะนำแพ็กเกจเกิดขึ้นครับ เราจะได้รหัสละ ห้าร้อย บาทครับทุกคน เราจะได้รหัสละ ห้าร้อย บาทบวกกับ สองร้อยห้าสิบ จาย่าอ่าแนะนำเพื่อนๆเข้ามาในธุรกิจไม่ได้ไม่ใช่ได้แค่เงินสดนะครับ แต่เรายังได้เหรียญ JAYA Coin เพิ่มขึ้นด้วย นั่นหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าเราสามารถขุดเหรียญเพิ่ม สะสมเหรียญถือครองเหรียญเพิ่มได้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือโอกาสเลยครับ เรามีโอกาสสะสมเหรียญเพิ่มได้มากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งเราแนะนำคนเยอะมากขึ้นครับ เราก็จะได้ทั้งเงินสดและเหรียญเพิ่มขึ้น และถ้าวันนี้เราแนะนำสิบคนล่ะครับ ถ้าเราแนะนำสิบคนเกิดอะไรขึ้นครับ ค่าแนะนำแพ็กเกจเราก็จะได้เป็น ห้าพัน บาทนะครับ บวกกับเหรียญจาย่าอีก สองพัน ห้าร้อย จาย่า อ่า เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งเราแนะนำคนเยอะครับ แนะนำเพื่อนเยอะครับ เราก็จะมีทั้งรายได้แล้วก็เหรียญที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ โอเคไหมครับ นี่คือตำแหน่ง master ครับ จะได้ค่าแนะนำแพ็กเกจเนี่ยชั้นที่หนึ่งนะครับ ซึ่งบางคนดูว่าเฮ้ยได้แค่ สองพัน สองพันห้าร้อย เหรียญเอง อย่าลืมนะครับ ตอนเราสมัครเข้ามาเนี่ย เรามีอยู่เท่าไหร่แล้วครับ สองร้อยห้าสิบ เหรียญ เพราะฉะนั้นถ้ารวมกันเนี่ยจะเป็น สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญ ทุกคนลองเอา สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญคูณมูลค่าต่ำๆครับ ถ้าเราเทียบกับเหรียญของกิลไฟนะครับ ตีมูลค่าต่ำๆเลย สามสิบสาม บาท ลองเอา สองพันห้าร้อย ไปคูณ สามสิบสาม ดูครับ นั่นคือมูลค่าสินทรัพย์ดิจิตอลโทเค็นที่ทุกท่านถือครองอยู่ณเวลานี้ โอเคไหมครับ และเมื่อเราแนะนำครบ สิบ คนครับ เมื่อเราแนะนำครบ สิบ คนนะครับ เราจะกลายเป็นตำแหน่งที่ชื่อว่า Supreme ทันทีนะครับ เมื่อเราแนะนำครบ สิบ คน เราจะกลายเป็นตำแหน่งที่ชื่อว่า Supreme ทันทีครับ แล้วพอเราเป็นตำแหน่ง Supreme เนี่ย ทุกๆการแนะนำยังคงเหมือนกันครับ ชั้นที่หนึ่ง เราจะได้ ห้าร้อย บาทเหมือนกันนะครับ แต่สิ่งที่จะเพิ่มขึ้นคืออะไรรู้ไหมครับ นั่นคือมูลค่าเหรียญครับ จาก สองร้อยห้าสิบ เป็น สามร้อยห้าสิบ จาย่าครับ อ่า เห็นไหมครับ เหรียญเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และพอเราเป็นตำแหน่ง Supreme เพราะฉะนั้นครับ ทุกๆการแนะนำหลังจากเป็น Supreme เนี่ย เราจะมีโอกาสสะสมเหรียญได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกเท่าตัว แต่มันยังไม่จบแค่นั้นไงครับ ถ้าวันนี้เนี่ยชั้นที่หนึ่งมีการไปแนะนำบอกต่อเหมือนกันนะครับ แนะนำคนเข้ามาสมัคร Selection มาเปิดแพ็กเกจ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ จะเกิดชั้นที่สอง จริงไหมครับ จากชั้นที่หนึ่งเนี่ยจะเกิดชั้นที่สอง แล้วถ้าวันนี้ครับ ชั้นที่สองนะครับ มีการชั้นที่หนึ่งเนี่ยมีการบอกต่ออีกคนละสิบ เมื่อสิบแตกสิบ ในชั้นที่สองจะเป็นกี่คนครับ หนึ่งร้อย คนในชั้นที่สอง จริงไหมครับทุกคน เพราะฉะนั้นในชั้นที่สองครับ เราไม่ได้แนะนำเองเลยครับ เกิดจากชั้นที่หนึ่งไปแนะนำ แต่เราจะได้รหัสละ สองร้อย บาทด้วย บวกกับอีก หนึ่งร้อย จาย่า โอเคไหมครับทุกคน ชั้นที่สองเราไม่ได้ไปแนะนำเอง แต่เราได้ด้วยครับ ในฐานะที่เราเป็นผู้เปิดโอกาสชั้นที่หนึ่งเข้ามาในธุรกิจ โอเคไหมนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ รายได้มันก็จะเพิ่มขึ้นครับ เมื่อสิบแตกสิบก็จะกลายเป็นร้อยคนในชั้นที่สอง รายได้ร้อยคนคูณสองร้อยเป็นเท่าไหร่ครับ สองหมื่น บาท บวกกับอีก หนึ่งหมื่น จาย่าที่เราจะได้รับ เห็นไหมครับ ยิ่งชั้นที่สองเพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่ครับ รับไปเลยครับ รหัสละสองร้อยบาท แล้ววันนี้ครับ ถ้าเราเองเนี่ยแนะนำชั้นที่หนึ่งเยอะ เราแนะนำชั้นที่หนึ่งมากกว่าสิบคน แสดงว่าชั้นที่สองก็จะมากกว่าร้อยคนจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นแนะนำได้เต็มที่ครับ Selection ไม่ได้บังคับว่าต้องแนะนำแค่สิบคนเท่านั้น เราจะแนะนำยี่สิบคน ห้าสิบคน ร้อยคน แนะนำไปเลยครับ ทุกคนมีโอกาสแนะนำได้กี่คนก็ได้ โอเคไหมครับ และตำแหน่งต่อไปครับ คือตำแหน่งสูงสุด ชื่อว่าตำแหน่ง Elite อ่า นะครับ ทุกคนจำได้ไหมครับ เงื่อนไขการเป็น Elite ต้องทำยังไงครับ มีทั้งหมด สิบ Supreme นะครับ มีทั้งหมด สิบ Supreme ใต้สายงานที่เราแนะนำมาเองนะครับ และ ห้าร้อย Master ห้าร้อย Master เกิดจากใครก็ได้ครับ ที่อยู่ใต้องค์กรเรา ทีนี้ครับมาดูครับ ถ้าเราเป็น Elite เราจะได้รับรายได้เพิ่มขึ้นยังไงบ้างนะครับ ชั้นที่หนึ่งครับ เหมือนกันเลยนะครับ ชั้นที่หนึ่งเราจะได้รับรหัสละ ห้าร้อย บาทเหมือนกันครับ ห้าร้อย บาทเหมือนกันครับ แต่สิ่งที่จะเพิ่มขึ้นคืออะไรรู้ไหมครับ มูลค่าเหรียญครับ ทุกๆการแนะนำหลังจากเราเป็น Elite เราจะได้เหรียญเพิ่มขึ้นรหัสละ ห้าร้อย เหรียญครับ เพิ่มเป็นเท่าตัวเลยเห็นไหมครับ แนะนำหนึ่งคนได้ห้าร้อยเหรียญ สองคนได้พันเหรียญ สี่คนได้ สองพัน เหรียญ ประหยัดเวลาไปเยอะมากๆเลยจริงไหมครับ และในชั้นที่สองครับ ในชั้นที่สองนะครับ เราก็ยังได้รหัสละสองร้อยบาทเช่นกัน และที่จะต่างออกไปจาก Supreme ก็คือ เราจะได้เพิ่มอีก สองร้อย เหรียญ และชั้นที่สามครับ เราจะได้รหัสละ หนึ่งร้อย บาท บวกกับอีก หนึ่งร้อย เหรียญจาย่านะครับ เพราะฉะนั้นพอเป็น Elite ครับ ธุรกิจจะเติบโตอย่างมหาศาลนะครับ ธุรกิจจะเติบโตอย่างมหาศาล หลังจากชั้นที่สามเป็นต้นไปครับ ชั้นที่สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จนไปถึงชั้นที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่ครับ ลึกแบบ Infinity ชั้นครับ ลึกแบบ Infinity ชั้น เราจะได้รหัสละ หนึ่งร้อย บาททุกรหัสที่เกิดขึ้นบวกกับอีก หนึ่งร้อย จาย่าคอย ทุกรหัสที่เกิดขึ้นหลังจากชั้นที่สามครับ เราจะได้รหัสละ หนึ่งร้อย บาท บวกกับอีก หนึ่งร้อย จาย่าคอย ทุกคนเห็นภาพหรือยังครับว่าแพลตฟอร์มของเราสร้างรายได้กันง่ายๆ รายได้เกิดขึ้นง่ายๆ และไม่มีเงื่อนไขหรือไม่มีการบล็อกโครงสร้างเมื่อเราเป็นตำแหน่ง Elite และที่สำคัญครับ อยากให้ทุกคนเห็นภาพนี้มากๆนะครับ เมื่อเราเป็นตำแหน่ง Elite สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือสมมุติครับ ให้ทุกคนจินตนาการภาพดู ถ้าเราเป็นตำแหน่ง Elite นะครับ ถ้าเราเป็นตำแหน่ง Elite อ่า ทุกคนลองลองเห็นภาพตัวเองเป็น Elite ดูนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เราเองแนะนำคนครับ สิบคน นะครับเราแนะนำคนสิบคนสมมุตินะเราจะได้รายได้เท่าไหร่ครับ ห้าพัน บาทบวกกับอีก ห้าพัน จาย่า และเมื่อสิบคนไปบอกต่ออีกคนละสิบชั้นที่สองจะเกิดเป็นกี่คนครับ ร้อยคนครับ รายได้จะเพิ่มเป็น สองหมื่น บาท บวกกับอีกกี่เหรียญครับ หนึ่งหมื่น เหรียญ ในชั้นที่สามครับร้อยคนบอกต่อคนละสิบจะกลายเป็น พันคน นะครับ รายได้มันจะไม่ใช่แค่หลักหมื่นแล้วครับเมื่อองค์กรเรานะครับแตกตัวเป็นพันคนจะกลายเป็น หนึ่งแสนบาท บวกกับอีกกี่เหรียญครับ หนึ่งแสนเหรียญ อ่ายังไม่จบครับ เมื่อพันคนบอกต่ออีกคนละสิบกลายเป็นกี่คนครับ หนึ่งหมื่นคนนะครับ พอเป็น หนึ่งหมื่น คนนั่นแหละครับทุกคนรายได้จะไม่ใช่แค่หลักแสนแล้วครับมันคือการทวีคูณขององค์กรครับจาก หนึ่งแสน รายได้จะกลายเป็น หนึ่งล้านบาท บวกกับอีกกี่เหรียญครับ หนึ่งล้านเหรียญ เห็นไหมครับว่า Elite น่าเป็นขนาดไหนซึ่งตอนนี้นะครับในกลุ่มของเรานะครับมีตำแหน่ง Elite แล้วทั้งหมดสองรหัสนะครับมีตำแหน่ง Elite แล้วทั้งหมดสองรหัสเพราะฉะนั้นครับเราใช้เวลาแค่เดือนเดียวนะครับในการเป็นตำแหน่ง Elite ต้องบอกเลยครับว่าทุกคนสามารถเป็นตำแหน่ง Elite ได้ทุกคนเพราะฉะนั้นอย่าช้านะครับติดเทอร์โบเลยครับลุยให้สุดใส่ให้สุดเพราะวันที่เหรียญเราเข้ากระดานเมื่อไหร่นะครับเดือนเมษาพอเหรียญเราเข้ากระดานเมื่อไหร่นั่นแหละครับคือรายได้มหาศาลที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเพราะเราสามารถเอาเหรียญจาย่าครับไปลงทุนนะครับในแพลตฟอร์มอื่นๆได้อีกยังสามารถเอาไปลงทุนใน NFT เกมไปลงทุนในธุรกิจต่างๆและในอนาคตพอเรามี partner ที่เป็นธุรกิจใหญ่ๆเข้ามาร่วมลงทุนกับเราครับเราสามารถนำเหรียญจาย่าไปแลกเปลี่ยนซื้อขายนะครับหรือเก็งกำไรได้อีกมากมายมหาศาลเพราะฉะนั้นครับทุกคนยุคมันเปลี่ยนแล้วโลกมันเปลี่ยนแล้วครับนี่คือยุคของ Cryptocurrency นี่คือยุคของ digital token และในอนาคตพอเข้าสู่ช่วงของ Metaverse ทุกคนครับวันนั้นแหละครับถ้าเราเองยังเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้สนใจโลกเลยนะครับฉันก็อยู่เฉยๆเป็นวันๆทำธุรกิจเหมือนเดิมทำธุรกิจแบบเก่านะครับไม่ยอมปรับเป็นธุรกิจแบบใหม่วันหนึ่งนะครับเราอาจจะเป็นบุคคลที่ตกขอบโลกไปก็ได้เพราะฉะนั้นครับ